ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน 17 EP 1288 ตอน น้ำมนต์หลวงปู่สวงรักษามะเร็งเพียงข้ามคืน ต่อจากคลิปที่แล้วที่ท่านผอ.โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม ท่านประทัดผาลี ได้ทราบว่าอาการของเพื่อนรักที่เป็นมะเร็งหมอให้กลับมาบ้านเพราะว่าเพื่อนท่านผอ.ไม่มีเงินในการเปลี่ยนถ่ายตับในราคา1 ล้านบาท แล้วยังต้องฉีดยาทุกๆเดือนในราคาเข็มละ 40,000 บาท และในวันนั้นผอ.ประทัดได้เดินทางมาเยี่ยมเพื่อนพร้อมกับติดน้ำมนต์ที่อาราธนามาจากวัดไพรพัฒนา ที่จะนำมาให้เพื่อนเพราะว่าคิดว่ามันเป็นทางออกสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางช่องมิได้หวังให้ท่านเชื่อหรือว่าคล้อยตาม เพราะว่าทั้งหมดนั้นหลวงปู่เป็นผู้พิจารณา เรามารับฟังการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์จากจังหวัดเลยพร้อมๆกันครับ
ผมไปวัดไผ่แล้วผมบูชาน้ำมนต์มา
ครับ
บูชาน้ำมนต์ที่วัดไพรพัฒนามา
ครับครับนั่นสุดยอดเลยฮะนั่น
ครับผมก็ไปให้แม่แล้วก็ผมก็ ดื่มบ้างอะไรบ้างทีนี้ผมก็ถามเพื่อนว่าเชื่อไหม วันนั้นผมไปหาเพื่อนเพื่อนนั่งอยู่ บ้านแกผมก็ไปหาเป็นไงบ้าง แกทำหน้าเศร้าก็บอกว่าคงไม่รอดแล้วล่ะ
เหรอ
เราไม่รอดละ ไม่รอดละ ผมก็น้ำตาคลอนะเพราะว่าเพื่อนคนนี้คือเพื่อนเด็กสมัยประถมที่โตมาด้วยกันทีนี้ผมก็ย้ายมาทำงานแกก็มาแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอีกอำเภอหนึ่งอ่ะแล้วก็มีเพื่อนซีอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ไหวแล้วกินข้าวก็ไม่ได้3 วันแล้วเดินไปหลังบ้านก็ไม่ไหวต้องประคองลงไปแล้วก็ไม่ไหวแล้วผมก็เลยบอกเชื่อไหมเชื่อปาฏิหาริย์ไหมเรื่องหลวงปู่สวง แกบอกคือ เดิมทีน่ะแก เป็นหมอธรรมอยู่แล้วครับเป็นหมอธรรมหมายถึงหมอที่รักษาคนป่วยคนผีเข้าอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนลักษณะนั้น แกก็เลยเอ้ามาช่วยหน่อยช่วยเราหน่อย ช่วยเราหน่อยผมก็เลยเอา วันหลังผมก็เลยไปเอาน้ำมนต์ ผมเอาน้ำมนต์มา ทีนี้เอาน้ำมนต์มาแล้ว แกก็เอาผ้าจีวร ผ้าจีวรหลวงปู่ที่ผมได้มา กับ อาหมวยไหนไม่รู้ที่อาจารย์สายยนต์มาให้ผมนะครับ
อ๋อ ป้าหมวยป้าหมวย
ป้าหมวยนะครับ
ครับ
ทีนี้ บอกว่า คือตอนนั้นเนี่ย ผมศรัทธาพระอาจารย์ก่อนนะเดิมทีเนาะ
ครับครับ
ว่า แล้วก็บอกว่าหลวงปู่นี่ชอบ เสี่ยงโชคผมก็เลย
<laughs>
เชื่อ
อืม
ผมก็เลยเชื่อทีนี้งวดหนึ่งอ่ะงวด57ตอนปีที่แล้วที่พระอาจารย์ปล่อยแล้วถูกอ่ะที่วัด
อืม
อะไรนะ วัดหนองแอกอ่ะ
ครับผม
ผมเชื่อไหมผมซื้อลอตเตอรี่งวดนั้นอ่ะ148ใบ57อ่ะ
อุ้ย ร้อยกว่าใบเลย
57ตัวเดียว148ใบแล้วออก57ด้วย
เหรอ
ครับผมเนี่ยได้เอาเงินไปช่วยพระอาจารย์สายยนเนี่ยทำช่วยลงทานเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยแสนกว่า
ครับ ครับผม
แล้วก็ครั้งต่อมาก็กฐินบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อืม
พระสมเด็จที่พระอาจารย์สร้างผมก็บูชามาวันนั้นโอนเงินไปละ50,000
ครับ อืม
แล้วผมก็ศรัทธามาแล้วผมก็เลยทีนี้ผมก็เลยศรัทธามาตั้งแต่นู่นมาทีนี้เพื่อนเนี่ยเพื่อนก็เชื่อ
ครับ
ก็เลยเอาน้ำ ผมเอาผ้าจีวรไปให้ลูกชายของแกก่อนหน้านั้น
อืม
หลายเดือนพอผมก็เอาคลิปคุณพระอาจารย์อริชัยเนี่ยเรื่องของ
ครับ
หลวงปู่รักษามะเร็งทั้งรักษาเด็กใช้นมบ้างทั้ง
ครับ
ท่านจับนมบ้างอะไรต่างๆเนี่ยผมส่งให้
ครับ
3-4 คลิปครับ
ครับ
เพื่อนก็ไปฟังเอาไปฟังแล้วแกก็ เอา ชิ้นจีวรที่ยาวประมาณข้อมือหนึ่งเนี่ยจีวรหลวงปู่สวงเนี่ยท่านก็เลยมาอธิษฐานแล้วก็ท่อง
ครับ
คาถา อัญเชิญหลวงปู่แล้วก็เอาน้ำมนต์ไปเทใส่ภาชนะถังใหญ่
ครับ
แกก็จะได้กินเยอะๆแล้วแกก็ดื่มคืนนั้นก็ดื่ม
ครับ ครับ
เช้ามาก็ดื่มอีก คืนเดียวครับอาจารย์ครับ
คืนเดียวเหรอ
คืนเดียว
อืม
ผมไปประชุมที่ตะวันออกผมก็ไปดูเฟซของลูกชายแก แกก็บอกเนี่ย ป้า ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำ
หืม
แก ก่อนออกกำลังกายก่อนอาบน้ำ
อืม
แกนั่งใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วแกก็ชกหน้าชกหลังเข่าซ้ายเข่าขวา
อืม
จนเหงื่อออกอ่ะจนเหงื่อออกอ่ะทั้งที่เดินประคองมาตั้งหลายเดือนอ่ะ
อ่ะ เนอะ
แกบอกว่าผมก็เลยโทรไปหาแกบอกว่าเนี่ยหลังจากนั้นตอนเช้านะแกเดินเข้าไปหลังบ้านมันจะเป็นถนนที่มันเป็นเนินๆหน่อยแล้วมันเป็นโค้งแล้วเนินขึ้น
อืมอืม ฮะ
ลงเนินนี้ก็ขึ้นโนนโน้นอ่ะแกบอกแต่ก่อนเนี่ยค่อยๆประคอง
อืม
แกลงไปแกก็วูบแล้วแกก็วิ่ง
อืม
ขึ้นไปอีกโนนหนึ่งอ่ะ
เอา เอา
แกบอกเอ้า แล้วไอ้ที่เจ็บอยู่หายไปไหนแกบอกแกนี่ รู้สึกกันดีเลยว่าไม่ตายแล้วกันแกว่า
อืม
แกบอกจะตายแกบอกไม่ตายแล้ว
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บ แล้วไม่มีอาการ ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะจาก ที่ผ่านมาเนี่ย 2 เดือนแล้วเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้ว2 เดือนแล้วเพื่อนผม
ครับ
นะครับไม่มีอาการผมถามว่าเป็นไงอาการเป็นไงแกบอกเนี่ยถ้า10เนี่ยถ้าอาการ10ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าว่า1นั้นเยอะไปที่เหลือ
อืม
อาการที่เหลือ1เนี่ยเยอะไปหารถ้าใกล้ศูนย์ก็คือระแวงนิดๆแต่ว่า
อืม
ไม่มีเหนื่อยทุกวันนี้ก็ซ่อมรถช่วยลูกได้สบาย
อืม อืม
ไม่มีเหนื่อยกินข้าวอร่อย
อืม
ปกติเลยเหมือนไม่ได้เจ็บได้ไข้เลย
คือวันเดียวนี่นะ
วันเดียวครับวันเดียว
มันอย่างนี้ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ก็คงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าถ้าเกิดวันเดียวเนี่ยมันก็
ใช่
อาจจะโดยบังเอิญหรืออะไรยังไง
บังเอิญก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้บังเอิญก็ไม่น่าจะ
เนี่ยผ่านมาแล้ว2
อืมต้องเป็นข้อหลวงปู่แน่ๆผมว่านะ
ครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้น
อืม
ทีนี้ แก จนไปวัดไผ่ครับ
ครับ
แกบอกแกก็พาลูกพาเมียไปวัดไผ่แล้วก็ไปเอาน้ำมนต์มาอีก
อืมอืมอืม
แกก็มาผสมกับน้ำที่แกมีแล้วแกก็ท่องคาถาปู่นั่นแหละแกว่า
ครับ
ท่องคาถาปู่ใส่แล้วก็คาถาแกที่เคยทำน้ำมนต์มาบ้างเงี้ย
อืม
เอาผสมกันเป็นน้ำมนต์ใหม่ เอาไปให้แฟนแกกินก็ดีขึ้นน้องสาวก็ดีขึ้น
อืม
ก็ดีขึ้นแล้วก็ เมื่อวานนี้ผมก็ไปแวะเพราะว่าพระอาจารย์สายยนว่าท่าน โยมอริชัยอาจจะโทรมาหาผอ.นะผมก็เลยไปถามแกเมื่อวาน
ครับ ครับ
แต่ผมมีเบอร์แกอยู่มีชื่อแกอยู่แกบอกว่าแกไม่กล้าออกคลิปเพราะว่าแกพูดไทยไม่ค่อยได้
อืมอืม อืม เหรอแล้วตั้งแต่ที่ผ่านมานี่นานหรือยังฮะ
ตั้งแต่ที่ดื่มน้ำมนต์ใช่ไหมครับ
ครับผม
2 เดือนเศษๆได้ครับ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆอืม
2 เดือนเศษๆ ครับ2 เดือนกว่า
แล้วกลับไปหาหมอไหมไปเช็คดูอีกไหม
ไปเช็คดูแล้วเนี่ย
ครับ
จากที่ประมาณสัก ลูกไข่หรือเปล่า เหลือประมาณเท่า
อืม
ตัวแมลงวันว่าไงแกว่า
อุ้ย
ขาวๆครับ
เหรอ ไข่ไก่นี่เหรอฮะหรือไง
แกเหมือนกับว่าไข่ไก่นี่แหละมัน5 เซนนะอาจารย์
อ๋อ 5 เซนนะอืม
5 เซน5 เซนก็ประมาณไข่ไก่เล็กๆเนี่ยครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็คือหมายความว่าเอ็กซเรย์มาแล้วมันเป็นจุดขาวๆวงๆเนี่ยครับเข้าไข่ไก่แต่ว่า
อื ม เออ
ตอนนี้เหลือประมาณเท่าหัวแมลงวันแกว่า
โอ้สุดยอดเลยโอ้ตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้ว
ทำงานปกติครับ
เพราะว่ามีหลายคนมากเลยที่ผมได้พูดคุยเลยเรื่องลักษณะแบบนี้ อืมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับความศรัทธาด้วย
ครับ
ความศรัทธาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้คือต้องหมั่นสวดมนต์
ครับ ครับ ครับ
หลวงปู่จะชอบมากเลยสวดมนต์
เมื่อวานผมก็ถามแกก็จะสวดทุกวัน
เออ เหรอเออ
แกสวดทุกวันแต่แกบอกว่า ผม งงมากเลยหมายก็ว่า แกทำเป็นหิ้งพระแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่มีอะไรนี่แหละก็เอาจีวรที่ผมให้ลูกชายแกนั่นแหละทุกครั้งที่แกสวดมนต์เนี่ยทำน้ำมนต์อะไรนะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
แล้วเอามีเทียนสองเล่ม ที่จุดไว้ตรงกลางใกล้ๆกัน
อืม อืม
เมื่อคราวก่อนแล้วเทียนพอเทียน ทำเสร็จปุ๊บแกก็เอามือปัดเพื่อให้เทียนดับ
ดับอืม
ทีนี้วัน ไม่กี่วันเนี่ยแกก็ไม่เอาเทียนสองเล่มนี้แกก็เอาเทียนมาตั้งสองข้างของสองเล่มนี้ห่างๆประมาณคืบกว่านั่นแหละ
อืม
แล้วแกก็สวดคาถาไปสวดคาถาไป
อืม
มันก็จะมี สักพักหนึ่งเนี่ย
ครับ
แกบอกว่าเทียนอีกข้างหนึ่งนะดับไปเลย
อืม
แต่เทียนอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันไปติดเทียนเล่มกลางได้ไงแกว่า
อืม เออ
ติดเทียนเล่มกลางก็ห่างกันเกือบคืบอะครับเป็นคืบอะ
เหรอ แกจำไม่ได้หรือเปล่าแกไปจุดสองข้างนี้หรือเปล่า
มันติดได้ไงแกว่า ก็ไม่รู้แกบอกว่าแกจำได้แกเพราะว่า
<laughs>
ไอ้สองเล่มเนี่ยมันจุดไปแล้วเมื่อคราวก่อน
อืม อืม อืม
คราวนี้ใช้เทียนใหม่ไงครับใช้เทียนใหม่ ก็ไปจุดสองเล่มทั้งสองข้างเลยก็จุดเป็นเทียนใหม่นั่นแหละ
อืม อืม
สักระยะสักพักใหญ่แกสวดไปอะไรสุดท้ายอีกข้างหนึ่งอ่ะมันก็ดับ แล้วมาติดไอ้สองข้างที่อีกข้างหนึ่งกับเทียนอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ข้างๆแกก็ห่างพอสมควรนะครับแกก็บอกว่าเป็น
อืม อืม เออ
ฝ่ามือ มากกว่าฝ่ามือเอกแกให้ถามผมถามแกเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
แกยิ่งแกก็บอกว่าไม่รู้เราจะพูดให้ใครฟัง ถ้าเราพูดให้คนอื่นฟังเดี๋ยวเขาจะหาคนไม่เชื่อจะหาว่า
อืม
เราพูดไม่จริงแบบ
ใช่ใช่
งมงายอะไรนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเงี้ย ทุกคนจะเป็นอย่างนี้ที่ว่าเขาไม่เคยเจอมากับตัวเองใช่ไหมแล้วมันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยมาวันเดียวอย่างเงี้ยใครจะไปเชื่อล่ะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
วันนั้นปู่ก็มาหยอกผมนะ
เหรอฮะ
ปู่มาหยอกผมไป กฐินพระอาจารย์เมื่อเนี่ย ปลายตุลา
เหรอฮะ
ปลายตุลาแล้วก็28 ตุลาหรืออะไร27 28
ฮะ
เสร็จแล้วพระอาจารย์สายยนก็เอาพระหลวงปู่
อืม
หลวง ขุนแผนอุ้มไก่อะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ให้ผม
อ่าฮะ
ก็โอ้ดีใจมากเลยว่าได้พระที่
อืม
เนื้อสวยเนื้อมันปูอะไรนี่แหละก็ประมาณเนี้ย
ครับ
ผมก็มาคืนแรกเลยผมมานอนบ้านพัก ที่บ้านพัก ก็ เหมือนกับ ฝันก็ไม่เชิง แต่ว่าเห็นหลวงปู่
อืม
นั่งซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ก็ไม่ค่อยฝันชัดขนาดนี้เหมือนปู่ขนาดนี้ท่านก็นั่งแบบคุกเข่าข้างขวานะครับ
อืม อืม
ข้างซ้ายก็นั่งขาแล้วก็เข่าข้างขวาแล้วก็เอา มา ดึงผมดึงอะไรผมนี่แหละ
<chuckles>
ท่านก็ยิ้ม
อืม
แต่ในฝันเนี่ยผมกลัวนิดๆแล้วผมว่าปู หยอกผมทำไมล้อเล่นผมก็ชกนะครับผมชก
<laughs>
แต่ผมเนี่ยรู้
อืม
ผมรู้ว่าชกทีไรชกหัวตัวเองครับปุ้งปุ้งปุ้งอยู่
<laughs>
ตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกตัวเต็มร้อยนะครับแต่ก็รู้ว่าตัวเองดิ้นพยายามจะตื่นแต่ตื่นไม่ได้ก็ชกชก
อืม อืม
ก็โดนหัวตัวเองอ่ะปักปักเสร็จแล้วก็มาจับแก้มก็ชกอีกทีก็โดนแก้มตัวเอง
<chuckles> <laughs>
ครับ เสร็จแล้วตื่นมาก็ผมก็อธิษฐานนิดหนึ่งเสร็จแล้วพอจะกลับไปอีก
<chuckles> อืม
เคลิ้มไปอีก ปู่เอานิ้วเหมือนปู่เอานิ้วมาแหย่ตรงหว่างขาผมตรงก้นอ่ะผมสะดุ้งเลยทีนี้ตุ้มสะดุ้ง
อืม อืมอืม <laughs> อืม
สะดุ้ง
เออ
ผมต้องเปิด คาถาหลวงปู่ที่อัดคลิปไว้
อืม
ชั่วโมงกว่าเนี่ยตอนตี
อืม
2จนเกือบตี 4
อืม
ค่อยๆลุกมาปิดถึงนอนสนิท
<laughs>
อันนี้เดือนเนี่ยเดือน เนี่ยไปพระป่ามาวันที่28หรือเปล่า28 ตุลานี่เองครับ
อืม ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว นับว่ามันยิ่งกว่าศูนย์อีกนะครับ แล้วทุกๆท่านที่ไม่เคยได้รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่ จะบอกว่ายังไงในเคสนี้ครับ ที่หลังจากคุณกาบิน ซึ่งเป็นชื่อที่เพื่อนๆเรียกกัน ได้ดื่มน้ำมนต์ของหลวงปู่สวง จากวัดไพรพัฒนา ซึ่งก่อนหน้านั้น แค่การเดินไม่กี่ก้าว ก็จะต้องอุ้มท้องเอาไว้ เพราะว่ามันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทรมานมากนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ข้ามคืนเดียว ที่ได้ดื่มน้ำมนต์ของหลวงปู่สวงจากวัดไพรพัฒนาแล้ว ตอนเช้าคุณกาบินสามารถจะลุกขึ้นมาเพื่อชกลมออกกำลังกาย แล้วก็เป็นภาพที่ลูกชายได้แอบถ่ายเอาไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสทางช่อง ก็จะติดต่อคุณกาบิน แล้วก็ ขอทราบในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ทางช่องเชื่อแน่เหลือเกินนะครับว่าทั้งหมดนั้นหลวงปู่ท่านจัดสรรไว้แล้ว อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นพบหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ หลวงปู่สวงผู้อยู่เหนือยารักษาโรค สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้ว ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คงจะต้องเป็น1 ในล้าน มะเร็ง ที่ทุกคนไม่อยากให้เป็น เพราะถ้าเป็น นั่นหมายถึงรอเวลาที่ยมบาลจะมาเอาชีวิตแน่นอน อย่างช้าไม่เกิน3 เดือน นี่คือเคสที่หนักแล้ว ที่หมอไม่ทำการรักษาให้ แต่นั่น ก็ยังมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือ คุณมีเงินมากขนาดไหน ที่จะประวิงเวลาให้ท่านพญายมไม่ต้องรีบมา อย่างเช่นในเคสนี้ คุณหมอบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตับ ค่าตับ1 ล้านบาท และจะต้องฉีดยาทุกเดือนเข็มละ 40,000 บาท คิดและเป็นตัวเลขกลมๆ1 ปีท่านจะต้องเสียเงิน 1,480,000 บาท นี่พูดถึง ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ครบ1 ปี แต่เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงจากการสัมภาษณ์ท่านประทัดผาลี ซึ่งท่านเป็นผอ.โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม เรามารับฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ ฮะ
อาจารย์ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผอ.เปิดเผยชื่อไหมครับ
อ๋อผมเปิดเผยก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยว
<laughs>
คุยกันก่อนเนาะเพราะว่าผมติดไฟแดงอยู่อีกสักพักจะแวะเข้าปั๊ม
ครับครับ ครับผมครับ
<laughs> เปิดเผยได้ครับไม่เป็นอะไรครับ
<laughs> อะไรเป็นแรงจูงใจให้ท่านผอ.ประทัด ศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวงครับ
ผมเคยดูคลิป ท่านอาจารย์อริชัย
เหรอฮะ
สักคลิปสองคลิปนี่แหละแล้วก็ มีคลิปบางคลิปที่บอกว่า หลวงปู่ อะไรนะเวลาขับรถตามเนี่ยก็จะตามไม่ทันใช่ไหมท่านก็จะลอยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าเอ๊ะใช่เหรอมีจริงเหรอ
ใช่ ใช่
<laughs> ยังมีจริงอยู่เหรออะไรเนี่ย
อ่า
ตรงนี้แหละครับเสร็จแล้วก็ไป ผมก็ฟังก่อนนอนแล้วก็ เสร็จแล้วก็แต่ก่อนไม่ได้โหลดคลิปมาหรอกก็ดูแล้วก็ทีนี้ก็ไปเจอคลิปหนึ่งที่
ครับ
อาจารย์อริชัยไปสัมภาษณ์พระอาจารย์สายยนนั่นแหละครับ
ครับผม
ว่าท่านเป็นลูกของ อะไรนะโยมที่สภาย่ามตามหลวงปู่นั่นแหละครับ
ครับ
คลิปนั้นแหละทำให้ผมเมม เบอร์ของพระอาจารย์สายยนแล้วผมก็ติดต่อตลอดเลย
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ครับผม
แล้วได้เจออภินิหารกับปู่บ้างไหมฮะ
ผมก็ ไม่เชิงว่าเจอหรอกครับผมไม่เชิงเจอแต่ว่าหมายความว่า ถ้ามีอะไรเนี่ยอย่างวันนั้น พระอาจารย์สายยนบอกว่าถ้ามีรถจะชนกันนะมันจะไม่มาหาเราหรอกถ้าเอาคาถาปู่นี่ไป
อืม
ใส่รถไว้แต่ทีนี้ปรากฏว่าตอนผมจอดอยู่ไฟแดงเนี่ยฝนตกเนี่ย
ครับ
ข้างหลังก็ดังตุ๊บเลยแล้วรถก็มันก็ รถคันสีเขียวนะที่อุดรเนี่ยมันก็ เกือบลงข้างถนนนะอีกแต่ว่าอีกคันที่ชนเนี่ยมันสะบัดอ่ะมันสะบัดหมายความว่ามันหมุนนะครับ
อืม เหรอ
มันหมุนแล้วก็เหลือคืบเดียวที่จะมาชนรถกระบะผมนะ
อืม
เหลือคืบเดียวจะถึงผมก็งงก็ฝนก็ตกฝนตกอยู่มันถนนก็ลื่นแล้วก็เปียกเงี้ยผมก็ เป็นไปได้เหรือลักษณะเงี้ยครับ
อืม ตอนนั้นในรถ
แต่
มีพระของหลวงปู่อะไรฮะ
ตอนในรถเนี่ยมีพระ หลวงปู่สวง มีตะกรุดหลวงปู่ชร มีตะกรุดหลวงอาจารย์สายยน
อืม
หลวงปู่สวง ก็มีที่ผมขอมามีเส้น เกศามีอะไรธาตุของท่านหลายๆอย่างทั้ง
อืมอืม
จีวรทั้ง ผ้าขาวม้าอะไรต่างๆครับ
เออ ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ได้แล้วได้มาจากไหนฮะผอ
ผมบูชาจากอาจารย์สมจิตครับ
อ๋อครับ
ส่วนนั้นครับมาจากอาจารย์สมจิต ส่วนปาฏิหาริย์ที่เกิดเนี่ยก็คือเพื่อนของผม ครับ
ครับ
เพื่อนผมที่เป็นมะเร็งตับนะครับ
ครับ
เป็นมะเร็งตับแล้วก็ รักษาอยู่โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลบางเลยอุดรแล้วก็
โอ้
ขอนแก่น แล้วก็
อืม
สุดท้ายก็ ปรากฏว่า หมอเขารักษาแล้วมะเร็งตับเนี่ยก้อนประมาณสัก5 เซนได้แล้วก็แล้ว
อืม
มันไม่มีปฏิกิริยาต่อยาแล้ว
อืม
หมอก็บอกว่าที่นัดไว้ไม่ต้องมาละ
อืม
เสร็จแล้วก็หมอก็ บอกว่าถ้ารักษานะถ้าผ่าเนี่ยผ่าไม่ได้ละรักษาก็คือเปลี่ยนตับเลย
อืม
เปลี่ยนตับเลยค่ารักษาประมาณ1 ล้านบาท
โอ้โห
แล้วพอผ่าเปลี่ยนตับแล้วเนี่ยต้องเสียค่ายาอีกเดือนละ 40,000 ไปเรื่อยๆ
อืม โอ้โห
เพื่อนผมก็เลยยกเลิกว่าไม่มีตังค์
อืม
แล้วแกเปิดร้านซ่อมรถสิบล้ออยู่ ข้าง โรงน้ำตาลที่วังสะพุงครับ
ฮะ
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ครับ
ทีนี้แกเนี่ยปวดเวลาเดิน ไม่กินข้าวมา 3-4 วันกินไม่ได้
เหรอ
ทานไม่ได้แล้วก็เดินไปหลังบ้านเนี่ยแค่เดินหลังบ้านเนี่ยต้องประคองจับไอ้หน้าท้องไปด้วยนะครับ
เหรออ้าวทำไมฮะ
ประคอง คือเจ็บครับเจ็บปวดมาก
อ๋อเจ็บอ๋อ
ปวด แล้วก็กินข้าวไม่ได้หิวแต่กินไม่ได้แกว่าพอทีนี้ก็
อืม
ผมก็เลยไปเล่าเรื่องของ อภินิหารหลวงปู่สวงที่รักษามะเร็งเนี่ยหลายๆคลิปที่ของอาจารย์อริชัยเนี่ยครับ
ครับ
ผมถามเพื่อนตอนนั้นผมไปวัดไทยแล้วผมบูชาน้ำมนต์มา
ครับ
บูชาน้ำมนต์ที่วัดไพรพัฒนามา
ครับครับนั่นสุดยอดเลยฮะนั่นนะ
ครับผมก็ไปให้แม่แล้วก็ผมก็ ดื่มบ้างอะไรบ้างทีนี้ผมก็ถามเพื่อนว่าเชื่อไหม วันนั้นผมไปหาเพื่อนเพื่อนนั่งอยู่ บ้านแกผมก็ไปหาเป็นไงบ้าง แกทำหน้าเศร้าก็บอกว่าคงไม่รอดแล้วล่ะ
จากคำพูดของเพื่อนรักของท่านผอ.ที่พูดคำว่าเราคงจะไม่รอดแล้วล่ะ คำนี้เพียงคำเดียวสั้นๆ ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเป็นอย่างมาก เป็นท่าน ก็คงจะไม่ต่างไปจากท่านผอ.จากการที่ท่านผอ.ติดตามชมคลิปของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ท่านเล่าให้เพื่อนฟังถึงอภินิหารของการรักษาของหลวงปู่สวง ที่ถึงแม้ว่าท่านจะดับขันไป20กว่าปีแล้ว แต่เหมือนว่าท่านยังอยู่ และหลวงปู่คอยช่วยเหลือลูกหลานที่เดือดร้อนให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง ในวันนั้นท่านผอ.ได้เอาน้ำมนต์หลวงปู่สวงที่บูชามาจากวัดไพรพัฒนามาให้เพื่อน เหตุการณ์ต่อไป จากแค่น้ำมนต์หลวงปู่สวงเพียงขวดเดียว แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลีคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ